สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะคะ วาดรูปอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ โอเคนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาวาดรูปแต่เด้อกันนะคะ วาดรูปอะไรดี เดี๋ยวขออันนี้เป็นสีดำก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเริ่มวาดเลยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยว ใช้อันนี้ในการลากเส้นนะคะ อุ้ยใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอวาดรูปทรง โอเค ต่อไปสี่เหลี่ยมนะคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ วาดไหนนะคะ โอเค โอ้ยวาดสวยมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ชิบ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวาดอะไรสักอย่างนะคะ วงกลม อ่า ต่อไป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม อุ้ย สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เราจะลากเส้นแล้วก็จะระบายสีนะคะ โอเคค่ะ ระบายสีกันเลยค่ะ โอเค วงกลมสีน้ำเงินนะคะ วันนี้ Dodee มาทำกิจกรรมสนุกสนุก โอเค ต่อไปนะคะ สีส้มเป็น สีส้มกับสีเขียวเป็นสีที่ชอบมาก เลยค่ะ จริงค่ะ จริง โอเคระบาย ระบายระบายระบาย ระบายเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปสีอะไรต่อนะ สีเขียว ชอบสีเขียว แบบนี้นะคะ นี่ดูดีชอบสีเขียว นี่นะคะ ระบายระบาย โอเค ถูกไหมคะเพื่อนๆน้องดูดียงถูกไหม ให้เพื่อนๆเช็ค ยี่สิบนาทีค่ะยี่สิบ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกไหมคะ ขอฟังหน่อย อ่า ถูกต้องใช่ไหมคะโอเคค่ะ ถูกหรือผิดเอ่ย <laughs> เดี๋ยวขอลบแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะมาลองระบายพื้นหลังนะคะ น้องดูดีขอระบายพื้นหลังสีที่ชอบนะคะ เออ ระบายระบายระบาย ชิบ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  ชิบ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  ระบายพื้น ต่อไปนะคะ ขีด อุ้ย ขอระบายใหม่ ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตระบายค่ะ โอเคค่ะอุ้ย ต่อไปนะคะ สีส้ม ค่ะ โอเคนะคะ ใส่ส้มสีเหมือนฟักทอง เพื่อนๆชอบสีเขียวหรือสีส้มกันแน่คะ อ่าให้เลือกสองอันนะคะ ถ้าชอบสีเขียวหรือสีส้มพิมพ์มาบอกน้องดูดีด้วยนะคะ อ่า ถ้าไม่มีสีในนี้ที่น้องดูดีระบายอ่ะ ก็ไม่ต้องพิมพ์มาค่ะ แค่บอกว่าไม่มีค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอลบหน่อยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวค่อยลบนะคะ เราจะ เอ้ยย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 ย <laughs> ลบนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย